เอาไปทิ้งในห้องน้ำด้วย
มาเชีย
ทิ้ง
มาเชีย
ปล่อยแกกัดเลย
ปวดใจจ่ายด้วย
ทิ้ง
ทิ้ง
อะไรอะ แกมาแล้วสมน้ำหน้า
เฮ้ยแม่ก็
โอ้ย
ก็พ่อ
ใคร
พ่อ
ใช่เหรอ ไปดูสิ
ยังไม่เอาไปดูเลย
ไปดู เอาเป็นผู้ชายก็ต้องไปดูสิ
ไม่อยากก็ดูสิ ไม่
แล้วพอแม่บอกให้เอาน้ำไปทิ้งก็แม่เอาไปทิ้ง
ก็ไม่แม่พาไปดู
เดี๋ยวแม่ถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อนตัวอะไร ไปชีเขาเอาฟองไปเล่นเอาไปทิ้งแล้วมั้งฟองอ่ะ
เว้ยน่ากลัว
น่ากลัว หุยน่า แก แกจริงๆด้วย หุย พร้อม พร้อม เป็น เฮ้ย มาได้ไง อะ
แม่เสียบ่ แม่
เอาพรมา
แม่ แม่เสียบ่ แม่จ๋าเสียบ่